กราบหลวงพี่ครับ
สาธุครับสาธุ
ครับผมอันนี้เป็น หลวงพี่เสริมนะครับหลวงพี่เสริม วัดห้วยแตนนะครับ วัดห้วยแตนใช่ไหมครับหลวงพี่
สาธุครับใช่ครับ
ครับหลวงพี่ ผมจำได้ตอน มาทอดกฐินหลายปีแล้ว7-8 ปีแล้วฮะครั้งแรกเลย
ครับ
ใช่วัดไม่สวยแบบนี้หลวงพี่
ใช่ใช่
ครับ
เมื่อกล่าวครั้งก่อนก็ ก่อนที่ญาติโยมเข้ามาก็ช่วงนั้นอาตมายังไม่บวช
อ๋อยังไม่บวชเหรอครับ
ใน ยังไม่ได้บวชครับ
อ๋อครับ
ยังไม่ได้บวช
แต่ตอนนี้ก็โอ้โห เป็นมีจุดเช็คอินด้วยหลวงพี่ <laughs> อันนี้หลวงพี่ทำเองหมดเลยครับเนี่ย
ใช้ วัสดุและก็ประดิษฐ์เองครับประดิษฐ์เองทั้งหมดออกแบบเองทั้งหมด เป็นการ ใช้เวลาว่างในช่วงที่ เวลาเรา หลังจากที่เราทำวัด ทำภารกิจจาก ที่ ในทางที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวัน
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เวลาช่วงว่างๆเป็นการ เรียกว่า ดูมุมมองในการวางแผนผังของวัด ว่าจุดไหนที่พอที่จะ
ครับ
เป็นการสืบสานในเรื่องของการใช้ ในเรื่องของทักษะในการวางแนวทางนะเพราะว่าในยุคปัจจุบันนะ เรียกว่าการ วัดเป็นเชิงอนุรักษ์แล้วก็เป็นวัดเป็นเชิงท่องเที่ยวด้วย นะก็เลยใช้โอกาสนี้เป็นการให้ทันยุคกับทันสมัยในช่วงปัจจุบันนะ
อ๋อครับ โอ้โหหลวงผมขอโทษครับหลวงพี่อยู่มากี่ปีครับเนี่ยที่วัดเนี่ย
ตอนนี้บวชเมื่อปีพ.ศ. 2557นะบวชที่
57
โบสถ์หลังนี้ที่อยู่ในวัดแห่งนี้แหละ นะบวชมาก็ ช่วงนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่นะเพราะว่า มีความตั้งใจว่า
ครับ
มาบวชแก้บนแก้4 วันนะก็
ครับ
ดูหนังสือแล้วก็จะสึกแล้วนะแต่ว่า เมื่อช่วงก่อนที่โยมเข้ามานะเห็นว่าสภาพของวัดเนี่ย นะก็ไม่มีใครที่จะพัฒนา
ครับ
นะก็เลยไม่มีโอกาสได้สึกนะก็เลยใช้เวลาช่วงนั้นตลอดมานะใช้เวลาช่วงนั้นตลอดมาก็เลยมีการ บวชมาในช่วงขณะนั้นแล้วก็มาถึงขณะนี้
โอ้โห หลวงพี่บวช4 วันตั้งใจแรกเลยครับ จะสึก
เป็นการ เมื่อทันยุค ในสมัยที่ ตั้งใจจะบวชก็ว่ามาบวชแก้บนเนี่ยเราต้อง
ครับ
ดูหนังสือก่อนเพราะว่ามีภารกิจ
ครับ
มีงานมีการทำ
อ๋อ
นะดูหนังสือก่อนแล้วก็บวชเพราะว่าถ้าไม่นั้นเนี่ยนะเราลูกน้องอดหมด
ครับ
นะอยู่ไม่ได้ต้องรีบไปทำงาน
อ๋อครับ
นะก็เลย มีธุรกิจส่วนตัวนิดหนึ่งในที่ก่อนที่จะบวชนะก็เลยช่วยเวลาช่วงนั้น4 วัน นะจะบวช แล้วก็ จะสึกออกไปทำงานต่อ
ครับ อ๋อคราวนี้คือก็ไม่ได้สึกเลยครับ
ก็คือ
<laughs> อืม
ก็ยังคิดนะไม่ใช่ว่าคิดว่าเราจะต้อง ใช้เวลานะในช่วงที่เราเป็นอยู่
ครับ
นะก็เลยถือโอกาสว่า ถ้าเป็นประโยชน์ตรงไหนนะคิดว่าเราอยู่เป็นพระเราก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับ ศาสนาได้นะก็เลยคิดในรูปแบบของ การวางรากฐานของวัดเป็นลำดับต้นมาก็เลย บอกว่าเสียสละไป นิดหนึ่งนะไม่เป็นไรนะ4-5 ปีลองคิดว่าจะบวชสักเมื่อก่อนนะคิดว่าถ้าอยู่สัก3 เดือน4 เดือนโตนะจะทำให้มันเสร็จ
ครับ
นะจะช่วยวัดนะเพราะว่ามันมีการลกล้างวัดเกือบจะล้างแล้ว
ครับ
<laughs> ไม่มีใครเข้าวัดแล้วช่วงนั้น
อืม
หมดแล้ว นะแต่เสียดายว่าวัดอยู่กลางชุมชนแต่ไม่มีคนที่จะมาเสียสละบวช
อืม
นะก็เลยว่า จะอยู่สัก ช่วยเข้าพรรษาสัก1 พรรษาก็แล้วกันนะเผื่อที่จะ
ครับ
เผื่อที่เห็นว่าถ้ามีใครที่จะพออยู่ได้ นะที่จะใครที่จะมาพอ ประคับประคองให้วัดนะให้ศาสนาอยู่ต่อไปได้ก็ จะให้คนนั้นรับมือต่อไปเลยนะ
อ๋อครับ
ครับ
อืม ตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นเลย <laughs> แต่ได้ข่าวเป็นวัดที่ได้รับรางวัลของหลวงพ่อใช่ไหมฮะ
เป็นเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเป็นปีที่ผ่านมาเพิ่งไม่นานมาแล้วก็ปีนี้นั่นแหละ นะเป็นการได้วัดเข้าประกวดนะส่ง เป็นวัดระดับจังหวัดนะเป็นวัด ก็เรียกว่าส่งเสริมสุขภาพ ระดับจังหวัดนะเป็นวัดดีเด่นนะระดับจังหวัด และก็เป็นส่งตัวแทนระดับเขตนะ
จังหวัด โอ้โห
เป็นผู้ชนะระดับเขต
ครับ
นะเป็นวัดที่สะอาดนะห้องน้ำห้องท่าสะอาด
โอ้สะอาดมากครับ
เป็นวัดที่ร่มรื่นนะแต่ว่ามันบวกไปด้วยสัมปายะที่มันเกิดขึ้นนะเพราะว่า
ครับ
วัดมันต้องอยู่ในความสงบนะและก็สะอาดนะจะเน้นในเรื่องนี้เป็นหลัก
ครับ
นะ
อืม โอ้โหก็ได้ระดับจังหวัดและระดับเขตเลยหลวงพี่โอ้โหสุดยอด
ในปีในช่วงขณะนั้นก็มีรอง เลขาธิการอย.อาหารและยากระทรวงสาธารณสุขก็มาเป็นพิธีมาเป็นประธานมอบให้ด้วยเป็นถ้วยรางวัลและก็มีป้ายให้ด้วยจาก สาธารณสุขจังหวัดพัทลุงนะมาเป็นตัวแทนให้ครับ
โอ้ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ ผมเข้ามานี่แบบสะอาดมากมีจุดเช็คอินด้วยหลวง <laughs> ผมชอบตรงนี้นะ เออน้องๆเขาชอบกันเนาะมา
เผื่อว่าบางทีเราบอกว่าในมุมบางที
ครับ
คนที่เข้ามา
ครับ
เขาจะเห็นว่ามีเด็กๆลูกเล็กเด็กแดง
ครับ
บางทีเขาจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อ๋อใช่ครับ
จะมองว่าบางทีวัดเมื่อก่อนไม่มี สิ่งที่จะเป็นที่เป็นหลักในการที่จะ ยึดโยงในเรื่องของ การที่จะวางแนวทางว่าครั้งหนึ่งนะเคยมาเยือนวัดเนี่ย
ครับ
จะมีหลักฐานในการที่จะมาเยือนนะก็เลยคิดว่าจะต้องสร้าง เป็นที่ให้หลายๆจุดนะเพื่อที่จะให้เขาได้ ถ่ายรูปเอาไว้นะเก็บเอาไว้ในความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเคยมาเยี่ยมนะที่วัดห้วยแตนวัดห้วยแตนก็เป็น จะเป็นที่รองรับของบุคคลทั่วไปนะที่จะประกาศให้ได้ว่าวัดนะมีการพัฒนาขึ้นไปต่อเนื่องตามลำดับนะ
ครับอ๋อครับ แล้วก็ เห็นหลวงพี่ทำครบแล้วเนี่ยหลวงพี่จะทำมีโครงการจะทำอะไรต่อไหมครับมี
ตอนนี้ขยับขยายแต่ก็มีอยู่นะตอนนี้โบสถ์ที่ตอนนี้สร้างไว้ก็6 ปีแล้วก็เสร็จแล้วนะ6 ปี 7 ปีนะ
ครับ
เพราะมาทำมาบวชเลย <laughs> นะทุกอย่างเนี่ย
อ๋อครับ
ตั้งเริ่มมาตั้งแต่ปี58นะปี58มาถึงปีเนี่ย2566เนี่ยอะไรก็ ตลอดระยะเวลาเนี่ยก็เป็นการพัฒนาต่อเนื่อง นะเงินที่ได้รับมาจากเงินที่ญาติโยมบริจาคมาจะเป็นเจ้าภาพ นะส่วนที่เป็นทอดกฐินหรือว่าทอดผ้าป่าก็ได้จาก ญาติโยมที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่จะแบ่งปันนะให้
ครับ
ช่วยกันนะช่วยกันมาเป็นบริจาคเงินนะที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงยั่งยืนต่อไป นะที่ในส่วนหนึ่งที่มีความคิดว่าจะขยับขยายเพราะว่า ในส่วนที่มันเป็นศาลานะศาลาโรงธรรมนะที่
ครับ
เป็นปฏิบัติธรรมนี่เรายังไม่มีนะเพราะว่ามีอยู่แล้วแต่ว่ามัน มีขนาดเล็กนะที่สร้างเอาไว้
มาเล็ก
ก่อนที่อาตมามาบวชมีอยู่หนึ่งหลังแต่ว่าเมื่อช่วงก่อนนะที่ช่วงก่อนนี้เรียกว่า
ครับ
คนใช้สอยประโยชน์เนี่ย อาจจะพอดีกับอาการเหล่านั้นแต่ว่ามาช่วงขณะนี้มีญาติโยมมาเยอะ
อ๋อครับ
นะก็เลยก็ต้องมีการขยับขยายและอีกอย่างหนึ่งก็ บางทีสิ่งของที่เราซื้อนะสิ่งของที่ญาติโยมบริจาคสิ่งของที่ทางวัดได้จัดซื้อ ได้มาเก็บเราก็ไม่มีที่เก็บด้วย
ครับ
นะก็เลยจะขยับขยายโรงธรรมในปีนี้มีการทอดกฐินในปีนี้ด้วยนะเห็นว่าจะ ขยับขยายโรงธรรมเพื่อที่จะขยับขยายให้มีความ ใหญ่โตขึ้นเพื่อที่จะรองรับมาจุกับญาติโยมที่จะมาใช้สอยในพื้นที่ของวัดต่อไปเป็นตามลำดับถือว่า
อ๋อ
จะเป็นการ ให้มีความเรียกว่ามั่นคงแข็งแรงและก็ใหญ่ยิ่งขึ้นครับ
อ๋อเป็นโรงธรรมก็คือกฐินปีนี้ก็คือหลังจากประมาณออกพรรษาใช่ไหมครับหลวงพ่อหลวงพี่
ประมาณออกพรรษาก็ปีนี้จะมีเจ้าภาพได้มากำหนดแล้วว่าวันที่ 5 พฤศจิกายนนะพ.ศ.
ห้า
2566 นี้นะวันที่ 5 มันตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะของปีนี้
อ๋อครับ 5 พฤศจิกายนผมบอกปุ่มเลยนะ <laughs> ก็คือ เป็นการทอดกฐินเนาะ
ทอดกฐินครับทอดกฐิน
ครับ อ๋อครับ หลวงพี่ครับ ธรรมสภานี่คืออะไรครับผมไปอ่านมาเมื่อวาน
อาคารธรรมสภาหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ เป็นหอประชุมอีกอย่างหนึ่งมีการ ถกกันในวาระของธรรมที่มันเป็นสภาคือหมายถึงว่าธรรมที่มันเป็นกลางๆเราสามารถที่จะเกื้อกูลในสิ่งที่เป็นประโยชน์ระหว่างพระระหว่าง ญาติโยมที่มานะเพราะว่าห้องนั้นจะเป็นห้องที่ประชุมด้วยก็เรียกว่าเป็นธรรมสภาคือหมายถึงว่าเป็นธรรมะที่เราถกกันเป็นข้อตกลงกัน
ครับ
ในการที่เราจะมีการเรียกว่าทำ MOU ในการที่จะตกลงกันว่าเราจะทำอะไรอะไรในปีต่อไปในการพัฒนาของวัดนะเป็นการวางรากฐานวางแนวทางของวัด
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับนึกว่ารัฐสภาแรก <laughs> อ๋อครับแต่ว่าโหยเห็นมีการจัด ถังขยะอย่างโหแบบเป็นรูปเป็นร่างเป็นสัดเป็นส่วนน้อง รอบวัดเลยครับโห
อ๋อตรงนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะจากการพัฒนามาเลยนะจากเมื่อปีพ.ศ. 2558นะที่เริ่ม
ครับ
ทำมาเมื่อช่วงก่อนนะเมื่อช่วงก่อนมีการพัฒนา
ครับ
เริ่มจาก คิดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้ในช่วงนั้นนะหลังจากที่เราพัฒนาในเรื่องของถาวรวัตถุแล้ว นะสิ่งสำคัญที่สุดหมายถึงว่าขยะก็เป็นเรื่องสำคัญระดับ <laughs> แล้วประเทศเขาว่าได้
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นจุดยืนอีกอย่างหนึ่งว่าวัดจะทำอย่างไรนะจะเป็นที่นำร่องในเรื่องของที่จะนำเดินนะให้ญาติโยมได้เป็นต้นแบบได้เป็นแนวทางว่า จะเห็นวัดจะมีความสะอาดจะมีความลื่นเริงแล้วนะจะมีความสวยงามแล้วแต่ว่าถ้าเรามีขยะในวัดในเต็มเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าประกาศได้ว่าวัดเป็นที่สะอาดเท่าไหร่
อ๋อ
นะก็เลยมีการรณรงค์นะทำนะในช่วงนั้นนะช่วงเล็กๆเนี่ย พัฒนาในวัดนะช่วงนั้นก็เลย สร้าง นะสร้างว่าเราจะทำขยะ
ครับ
นะทำขยะโดยมีการตกลงกับวัดตกลงกับพระในแต่ละกุฏินะพระที่อยู่ในวัดนะภายในวัดทั้งหมดก่อน
อืม
เป็นการประชุมกันในวัดว่าเราจะ ช่วยกันรณรงค์ในการแยกขยะก่อน
ครับ
นะโดยเฉพาะจะมีขยะแห้งขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะ ขยะที่ อันตรายเพราะว่าถ้าเราทิ้งรวมกันบางทีบางครั้งขยะเนี่ยมันก็จะเป็นมูลค่าได้นะสำหรับ
ครับ
เราสามารถที่จะคัดแยกขยะดินเหล่านั้นเนี่ย นะก็เลย ทำและก็ เป็นการจุดประกายอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าในวัดช่วงนั้นก็ ทำแล้วนะพอช่วงระยะ ไปเป็นต้นมาในการที่จะดำเนินต่อเราก็เลย เป็นการใช้นะเดินตามบ้านนะโดยเฉพาะเด็กเดินทาง
ครับ
ถนนทั้งสองข้างทางเลยใช้เวลาสัก3 กิโลนะระยะช่วงเวลาของหน้าวัดบริเวณวัด จากปากทางเข้ามานะพระเนี่ยจะเอาใช้รถลุน
ครับ
<laughs> ใช้รถลุนเลย
รถรุ่นนะฮะครับ
นะจะเก็บขยะทั้งสองข้างถนนเพราะว่าเวลาไปเดินบิณฑบาตเนี่ยจะมีขยะทั้งสองข้างทางญาติโยมนะชอบทิ้งขยะนะหน้าบ้านของตัวเอง
อ๋อใช่ใช่ ครับครับ
ก็เลยบอกว่า วัดสะอาดแล้วนะแต่ทางเข้าวัดเนี่ย ระหว่างทางที่ ทั้งสองข้างทางที่
ครับ
ญาติโยมสัญจรไปมานะมองแล้วไม่สวยงาม นะถ้าเราจะทำอย่างไรในวันนี้อาตมาก็ขอว่า นะจะเก็บขยะสักครั้งหนึ่งและขอบิณฑบาตได้ไหมว่าเราอย่าไปทิ้งขยะกันแล้วบริเวณข้างหน้าบ้านนะถ้าใครทิ้งหน้าบ้าน ถ้าใคร ทิ้งกำจัดไม่ได้เดี๋ยวบอกอาตมาเดี๋ยวอาตมาจะมาเก็บเอง
อ๋อครับโอ้โห
<laughs> ก็เลยเป็นการวางรากฐานเลยบอกว่า นะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ต้องมีการพัฒนานะโดยเฉพาะ
ครับ
นะจิตสำนึกเป็นสิ่งสำคัญบอกว่าถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันนะวัด บ้านนะชุมชนของเราจะมีความ เรียกว่ายั่งยืนนะมีความมั่นคงและก็มีความสะอาดปลอดภัยด้วยลดมลพิษสิ่งต่างๆได้ด้วย
ครับ
นะก็เลยเป็นจุดยืนนะตอนนี้ทั้งสองข้างทางก็มีความประสบความสำเร็จว่าไม่มีขยะทั้งสองข้างทางถนนครับ
โอ้สะอาดมากเลยครับเห็น <laughs> ผมถึงว่าโหสะอาดจริงๆฮะ ออกเป็นการลงรณรงค์ชุมชนด้วยให้เขารู้นะว่า ขยะแยกยังไงเป็นยังไงเออ โอ้สุดยอดเลยครับเหมือนวัดสมัยก่อนเลยอะ ที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนนะครับเออ
แต่ว่ากว่าจะทำอย่างนี้ได้เราก็ต้องมีการลงทั้งแรงลงทั้งทุนด้วย
ครับ
นะเพราะว่า เพราะว่าพระเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณแล้วมีความศรัทธาแล้วแต่ว่าเราใช้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีโยมมีความศรัทธานะโยมมีความเชื่อของเราเนี่ย
ครับ
เราใช้ช่วงนี้นะบอกกล่าวกับญาติโยมเวลาญาติโยมมาวัดด้วย นะเป็นการปลูกฝังให้เราได้รู้จักจิตสำนึกนะของการใช้นะสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ในเรื่องขยะเนี่ยเป็นต้นที่บอกว่า
อืม
นะเราอย่าสร้างสิ่งที่ มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเราพยายามว่าคนเราเนี่ยถ้ามีสุขภาพดีแต่ว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นมลพิษด้วย
ครับ
นะให้ญาติโยมบอกว่าคนที่มีอายุยืดยาวเนี่ยก็บอกว่านะสูดลมหายใจที่สะอาดและอยู่ที่สะอาดก็เรียกว่ามีความปลอดภัยสูงเลย
ครับ ครับ
โยมก็กลัวตายอยู่แล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> แบบนี้
ใช่
เราก็เลยบอกว่าถ้าโยมกลัวตายเนี่ยโยมก็ต้องรักษาความสะอาดด้วยเลยนะเรามองดูที่บ้านเราบ้านเรือนเรา
ครับ โอ้สะอาดจริง
เป็นตัวอย่าง
ครับ
นะ และอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่า นะวัด ทั้งหมดในพื้นที่ทั้งหมดในวัดเนี่ย8 ไร่นะ8 ไร่ 2 ตารางวา8 ไร่ 2 งาน
ครับ
นะวัดบอกว่าไม่มีหญ้าตักเส้นหนึ่งญาติโยมบอกว่าเก่งนะพระ แค่ญาติโยมมีดินแค่ ตักตูสองตูแต่ว่าญาติโยมหญ้าเต็มบ้านเลย
ไม่มีหญ้าเลย
นะไม่มีเวลา
ครับ
นะบอกว่า ญาติโยมต้องมาดูด้วยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นตัวอย่างนะให้เรานั้นได้ทำนะสิ่งเวลาที่เรานั้นมีเวลาเหลือ
ครับ
นะสิ่งที่เวลาที่เรานั้นจะกระทำได้นะก็เราบอกให้ช่วยกันบอกว่านั่นนะ
อืมครับ ผมเป็นประโยชน์มากครับของพี่ <laughs> เรื่อง วันนี้ก็ มาหาหลวงพี่นะครับแล้วก็ที่วัดห้วยแตนนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับเป็นวัดพัฒนาดีเด่น ของจังหวัดด้วยของเขตด้วยนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ แวะมานี่ก็มา หาหลวงพี่ได้เนาะมาทำบุญกันมาทักทายกันเขาเรียกอะไรนะหลวงพี่ <laughs> มา
หลวงพี่
นะครับ งั้นกราบนะครับหลวงพี่ครับ
ได้สาธุครับสาธุครับ
สาธุครับ